ในช่วงเวลาแห่งความตึงเครียดบริเวณชายแดนไทยกัมพูชา เหตุการณ์ล่าสุดที่เกิดขึ้นในพื้นที่หนองหญ้าแก้ว กลายเป็นข่าวใหญ่ที่ทั้งสังคมไทยและกัมพูชาจับตามองอย่างใกล้ชิด เมื่อกองกำลังทหารช่างจากกองทัพภาคที่ 1 ได้เคลื่อนกำลังเข้าสู่พื้นที่ชายแดน พร้อมยุทโธปกรณ์หนักหลากหลายชนิด เพื่อปฏิบัติภารกิจที่เรียกได้ว่าเป็นการยึดคืนพื้นที่ที่มีความสำคัญทั้งเชิงยุทธศาสตร์และความมั่นคงของประเทศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการขยายถนนเส้นหลักให้มีความกว้างถึง 8 เมตร ซึ่งถือเป็นการแสดงศักยภาพและความพร้อมทางทหารของไทยในเชิงปฏิบัติการอย่างแท้จริง ภารกิจดังกล่าวเกิดขึ้นท่ามกลางบรรยากาศที่เต็มไปด้วยแรงกดดันจากหลายฝ่าย ทั้งในประเทศและต่างประเทศเนื่องจากพื้นที่หนองหญ้าแก้วนั้น ถือเป็นแนวรอยต่อสำคัญระหว่างไทยและกัมพูชา ที่มักจะเกิดความขัดแย้งด้านเขตแดนมาโดยตลอดในช่วงหลายปีที่ผ่านมา การที่ไทยตัดสินใจส่งหน่วยทหารช่างระดับสูงเข้าไปปฏิบัติการในพื้นที่เช่นนี้ จึงเป็นสัญญาณที่ชัดเจนว่ากองทัพไทยไม่เพียงแค่รักษาการเท่านั้นแต่ยังมีเป้าหมายในการแสดงศักยภาพเชิงรุกเพื่อปกป้องอธิปไตยอย่างเข้มแข็ง รถถังหลักรถเกราะล้อยางรถบรรทุกยุทโธปกรณ์และเครื่องจักรกลหนักต่างๆเคลื่อนตัวไปตามเส้นทางลาดชันที่เต็มไปด้วยฝุ่นทราย เสียงเครื่องยนต์คำรามกึกก้องไปทั่วป่าเขา บ่งบอกถึงความมุ่งมั่นและความพร้อมของทหารไทยในการปฏิบัติภารกิจนี้ ภาพที่เห็นทำให้หลายฝ่ายถึงกับขนลุก เพราะไม่เพียงแต่เป็นการซ้อมรบธรรมดา แต่เป็นการแสดงพลังที่แท้จริงในสถานการณ์ที่กัมพูชากำลังมีการขยับกำลังเข้ามาใกล้พื้นที่มากขึ้น เมื่อขบวนรถหนักเข้าสู่แนวพื้นที่เป้าหมาย ทหารช่างได้เริ่มดำเนินการปรับภูมิประเทศและขยายเส้นทางถนนที่มีความสำคัญเชิงยุทธศาสตร์อย่างเร่งด่วน ถนนสายนี้จะกลายเป็นเส้นทางหลักที่ใช้เชื่อมต่อระหว่างฐานปฏิบัติการหลักของไทยไปยังแนวหน้าชายแดน ซึ่งนอกจากจะช่วยเพิ่มความสะดวกในการเคลื่อนกำลังและลำเลียงเสบียงแล้ว ยังช่วยสร้างความมั่นคงให้กับพื้นที่ที่เคยถูกบุกรุกจากฝั่งตรงข้ามในอดีตอีกด้วย ภารกิจครั้งนี้ไม่ใช่แค่เรื่องขององค์การสร้างถนน แต่ยังเป็นการยืนยันอธิปไตยของไทยอย่างชัดเจนเพราะในอดีตพื้นที่หนองหญ้าแก้วเคยมีปัญหาการรุกล้ำจากกัมพูชาอยู่บ่อยครั้ง มีรายงานว่าทั้งกองกำลังติดอาวุธและกลุ่มชาวบ้านบางส่วนได้เข้ามาปักหลักในพื้นที่โดยอ้างว่าเป็นเขตดั้งเดิมของตน แต่จากการตรวจสอบของฝ่ายไทยพบว่าพื้นที่ดังกล่าวอยู่ในอาณาเขตประเทศไทยมาโดยตลอด การดำเนินการในครั้งนี้จึงเป็นเหมือนการส่งสัญญาณว่าประเทศไทยจะไม่ยอมให้พื้นที่ใดตกอยู่ในความเสี่ยงอีกต่อไป ทหารช่างกองทัพภาคที่ 1 ได้รับภารกิจนี้โดยตรงจากกองบัญชาการสูงสุด เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนในพื้นที่ชายแดนว่า ทหารไทยพร้อมปกป้องทุกตารางนิ้วของแผ่นดิน พวกเขาได้เข้าพื้นที่พร้อมเครื่องจักรกลหนัก ทั้งรถแบ็คโฮรถเกรดรถบดถนน และรถบรรทุกหินดินทราย เพื่อดำเนินการขยายเส้นทางให้มีขนาดกว้างถึง 8 เมตร จากเดิมที่เป็นเพียงทางลูกรังแคบๆที่ใช้สัญจรได้เฉพาะรถขนาดเล็กเท่านั้น ระหว่างที่มีการขยายถนนเสียงเครื่องยนต์ของรถถังและรถเกราะยังคงดังอยู่ด้านหลังอย่างต่อเนื่อง ทหารหน่วยรบพิเศษถูกส่งเข้าประจำจุดรอบแนว เพื่อคุ้มกันพื้นที่และป้องกันการซุ่มโจมตีจากฝ่ายตรงข้าม ในขณะเดียวกันฝ่ายข่าวกรองของไทยก็รายงานความเคลื่อนไหวของกองกำลังเขมรที่เริ่มรวมตัวอยู่ไม่ไกลจากเส้นชายแดน โดยมีการจัดกำลังพร้อมอาวุธเบาและปืนกลเบาบางส่วน ซึ่งเป็นสัญญาณว่าฝ่ายตรงข้ามเองก็กำลังจับตาการเคลื่อนไหวของไทยอย่างใกล้ชิด กองทัพไทยจึงต้องปฏิบัติการด้วยความระมัดระวัง ทุกขั้นตอนถูกวางแผนไว้อย่างละเอียดเพื่อหลีกเลี่ยงการปะทะโดยไม่จำเป็น แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องคงความเด็ดขาดไว้ หากมีการรุกล้ำเกิดขึ้นทหารทุกนายได้รับคำสั่งชัดเจนว่าให้ตอบโต้ทันทีตามกฎการป้องกันตัว เสียงระเบิดจำลองจากการฝึกยิงของกองทัพไทยดังสนั่นไปทั่วบริเวณเพื่อแสดงศักยภาพและขีดความสามารถในการรบ การฝึกซ้อมในครั้งนี้ไม่ได้เป็นเพียงการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ แต่เป็นการส่งสัญญาณไปยังฝ่ายตรงข้ามว่าทุกการเคลื่อนไหวของพวกเขาถูกตรวจจับอยู่ตลอดเวลา เมื่อโครงการขยายถนนเริ่มคืบหน้า ชาวบ้านในพื้นที่ชายแดนต่างออกมาให้กำลังใจทหารไทยอย่างอบอุ่น หลายคนบอกว่าตลอดหลายปีที่ผ่านมา พวกเขาต้องอยู่ในสภาวะหวาดกลัวจากความขัดแย้งที่เกิดขึ้นบ่อยครั้ง การที่ทหารไทยเข้ามาปฏิบัติการอย่างชัดเจนเช่นนี้ทำให้พวกเขารู้สึกมั่นใจและปลอดภัยมากขึ้น หลายครอบครัวที่เคยอพยพหนีออกจากพื้นที่ ก็เริ่มกลับมาใช้ชีวิตตามปกติอีกครั้ง หนึ่งในชาวบ้านผู้สูงอายุได้ให้สัมภาษณ์ว่า เห็นรถถังไทยวิ่งผ่านหน้าบ้าน มันทำให้รู้สึกอบอุ่นใจมากเหมือนมีคนปกป้องบ้านเราอยู่จริงๆ ไม่ต้องกลัวใครมาบุกรุกอีกแล้ว คำพูดเหล่านี้กลายเป็นแรงใจให้กับทหารที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่แนวหน้า พวกเขาไม่เพียงแต่สร้างถนนแต่ยังสร้างความหวังให้กับคนไทยทั้งประเทศ ในขณะที่การปฏิบัติภารกิจดำเนินไปอย่างต่อเนื่อง ฝ่ายกัมพูชาเองก็มีการเคลื่อนไหวอยู่เงียบๆตามแนวชายแดนมีรายงานว่ามีการขนย้ายอาวุธและยุทโธปกรณ์เข้าสู่พื้นที่ใกล้แนวปะทะ แต่ยังคงอยู่ในระยะปลอดภัยกองทัพไทยจึงใช้ทั้งโดรนลาดตระเวนและกล้องตรวจจับความร้อนเพื่อติดตามทุกความเคลื่อนไหว การเฝ้าระวังในครั้งนี้ถือว่ามีความเข้มข้นมากกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา เพราะไทยต้องการหลีกเลี่ยงการปะทะที่อาจลุกลามกลายเป็นวิกฤตระหว่างประเทศ อย่างไรก็ตามการที่ไทยเลือกใช้ทหารช่างเป็นกำลังหลักในภารกิจนี้ แสดงให้เห็นถึงแนวทางเชิงสร้างสรรค์และมีวิสัยทัศน์ เพราะนอกจากการสร้างโครงสร้างพื้นฐานแล้ว ยังเป็นการยึดคืนพื้นที่โดยไม่ต้องใช้กำลังรบเต็มรูปแบบ ถือเป็นการปฏิบัติการเชิงสัญลักษณ์ที่ชาญฉลาด และส่งผลในเชิงจิตวิทยาต่ออีกฝ่ายอย่างมาก เมื่อถนนสายใหม่เริ่มเป็นรูปเป็นร่าง พื้นที่ชายแดนหนองหญ้าแก้วก็ดูมีชีวิตชีวามากขึ้น กองทัพไทยเริ่มติดตั้งเสาไฟพื้นที่พักสำหรับทหารและศูนย์ควบคุมภารกิจเคลื่อนที่ ซึ่งจะกลายเป็นฐานปฏิบัติการย่อยในอนาคต การเสริมสร้างโครงสร้างพื้นฐานเหล่านี้ช่วยให้การป้องกันพื้นที่เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น และยังทำให้ฝ่ายตรงข้ามต้องชะงักกับความคืบหน้าที่รวดเร็วของไทย ตลอดระยะเวลาหลายสัปดาห์ขององค์การปฏิบัติภารกิจ ทหารช่างไทยได้พิสูจน์ให้เห็นถึงความแข็งแกร่ง ความเป็นระเบียบและความสามารถในการประสานงานขั้นสูง แม้ต้องเผชิญกับสภาพภูมิประเทศที่ยากลำบากและสภาพอากาศที่ร้อนจัด แต่ทุกคนยังคงมุ่งมั่นปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ย่อท้อ ภาพของรถถังที่จอดเรียงรายข้างแนวถนนใหม่ ภายใต้ธงชาติไทยที่โบกสะบัดเหนือยอดเสา กลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความภาคภูมิใจของชาติ กองทัพภาคที่ 1 ได้ออกแถลงการยืนยันว่าการดำเนินการครั้งนี้เป็นไปตามแผนยุทธศาสตร์ความมั่นคงชายแดนของรัฐบาล โดยมุ่งเน้นให้พื้นที่ชายแดนกลายเป็นเขตปลอดภัยที่สามารถรองรับการพัฒนาเศรษฐกิจ การค้าและการท่องเที่ยวในอนาคตได้ นอกจากนี้ยังเป็นการยกระดับศักยภาพของกองทัพไทยในเชิงยุทธวิธีและยุทธศาสตร์ให้เทียบเท่ามาตรฐานสากล ท้ายที่สุดภารกิจ รถหนักประจัญบาน ในครั้งนี้จึงไม่ได้เป็นเพียงแค่การขยายถนนหรือปฏิบัติการทางทหารเท่านั้น แต่ยังเป็นการประกาศอย่างชัดเจนว่า ประเทศไทยพร้อมปกป้องแผ่นดินทุกตารางนิ้วด้วยความกล้าหาญและความเสียสละของเหล่าทหารผู้กล้า และไม่ว่าใครจะพยายามรุกล้ำเข้ามาเพียงใด พวกเขาก็จะต้องเผชิญกับความแข็งแกร่งของกองทัพไทยที่พร้อมยืนหยัดเพื่อชาติและประชาชนตลอดไป